ให้กินจักเทื่อ
ช็อตแรก
ช็อตแรก กำเลยอะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาพบกับช่องบ่าวบุรีรัมย์กับสาวญ้อนครพนมเนาะ มื้อนี้มากินหมึกช๊อตครับพี่น้อง นี่ครับ ตามหามาโดน อันนี้อยู่หม่องบ่าวบุรีรัมย์มาแล่นเด้อ อยู่สนามทุ่งนาเชยนะครับ
อ่า
ตรงสนามทุ่งนาเชย อยู่ตรงหอนาฬิกาเด้อพี่น้อง นี่ หนึ่งช็อต สองช็อตพี่น้อง นี่ ที่มาเปิดทุกวันอะไรครับ นี่
พุธกับศุกร์ครับ
พุธกับศุกร์เด้อพี่น้อง ผู้ใดสิมากิน FC หนุ่มบุรีรัมย์ ถ้าอยากให้หนุ่มบุรีรัมย์ EP 2 เนี่ยมากินกะคอมเมนต์เลข 4 มาเด้อพี่น้องเด้อ บ่เคยกินจักเทื่อ
ช็อตแรก
ช็อตแรก กำเลยอะครับ นี่พี่น้อง แซ่บมาก แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี ดูก่อน เต้นดึบๆเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับพี่น้อง เอาเลยครับ
โอ้
ตัวที่สองครับพี่น้อง จั่วจั่วจั่ว
เอาแบบใกล้ๆเลย
สุดยอดเลยครับ นั่นพี่น้อง ปิดก่อนเฮ้ย
ฮะ
พี่น้อง แซ่บ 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 มาลองเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ทุ่งนาเชยค่ะ หอนาฬิกานะคะ จันทบุรีนะคะ หมึกช๊อตราคาไม่แพงค่ะ อร่อยด้วย อ่ะ
เอาหมึกเคี้ยวยังไม่หมดเลย
<laughs> ช็อตที่สามเนาะ
น้ำจิ้มอร่อยมากนะครับ นี่เพื่อ FC นะ ผู้ใดอยากให้มากินอีกครับพี่น้อง คอมเมนต์เลข 4 มาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ อื้อหือ ขอตัดด้วยพี่น้อง โอ้ ไข่ด้วย นี่ มีไข่นำ
มันก็จะกิน
นี่ครับ สุดยอด น้ำจิ้มพี่เขาอร่อยด้วย ครับพี่น้อง
มาเป็นแบบตัว ตัวหนึ่งต่อแก้วเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้
เออ คือ นี่ครับพี่น้อง
ยก
กรอบมากครับ น้ำจิ้มก็อร่อย แซ่บๆ นี่ร้านเพิ่นครับพี่น้อง เบอร์โทรทางใต้ สุดยอด ผู้ใดมักคลิปหมึกช๊อตก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้ช่องบ่าวบุรีรัมย์กับสาวญ้อนครพนมเด้อ คลิปนี้บ่าวบุรีรัมย์ไว้ส่ำนี้ครับ ผู้ใดอยากให้มากินอีก คอมเมนต์เลข 4 เด้อพี่น้อง ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ